อันนี้เรียกคอร์ดยัง
อันนี้พี่อ่านยัง
ไลฟ์แล้ว
ฮะ เอ้า ผมนึกว่าเทป
เรื่องนี้เขามีWilliamEst แล้วก็บาร์โค้ด-คิณ
ครับ
แล้วไป
ถูกปะ
ผม
ไหนแล้วมาเขาคินอะ
บาร์โค้ดอยู่ มาแล้ว
เฮ้ยมาทั้งคู่เลย
พี่โจพี่จอยกลับอ่ะแบ่งที่ให้เพื่อน
ไม่รู้เลยว่าไลฟ์
มามามา
อ่ะครบหน่อยครบ
มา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 
คบกันหน่อย
ครบแล้ว อันนี้เรื่องอะไรนะ
YouManiac จ้า
เดี๋ยวรักซะให้บ้า
เออ
เออ
ครับ
เดี๋ยวจะรักซะให้บ้า
มีคำว่าจะ
ใช่ โอเคขอบคุณครับ
ฮะ ไวมาก
ไม่มีใครห้าม
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั บ
บ
ับ
ครับผมพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง You Maniac นะครับเดี๋ยวจะรักซะให้บ้านะครับผม
ผมวิลเลียมครับรับบทเป็น
ผมเอสครับ <laughs> ขอโทษครับ เดี๋ยววิลเลียมก่อนนะแล้วก็
ผมอะไรนะ
ยืนผิดเหรอครับ
มาหนึ่งสองสาม ผิดไปหมดสวัสดีครับผมวิลเลียมครับรับบทเป็นดีนครับ
ครับสวัสดีครับผมเอสครับรับบทเป็นมอสครับ
สวัสดีครับผมบาร์โค้ดครับรับบทเป็นเทนครับ
เออ
สวัสดีครับผมคินครับรับบทเป็นปันครับ
ยังไงคะเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงคะเรื่องนี้ใครจะรักใครจะบ้า
ผมว่าก็น่าจะเป็นเราสองคนนะครับผมที่เป็นคนบ้าๆครับแต่บ้าคนละแบบ
บ้านทั้งคู่ ครับ
อ่า
ใช่ก็เป็นความสัมพันธ์ของ คนบ้าสองคนมาเจอกันแล้วกันครับใช่
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อุ้ยน่าจะ หลายเรื่องเลยล่ะ
ใช่เยอะมาก
อ่า
อยากรู้เลยล่ะ
อยากรู้ทุกเรื่องเลย อยากรู้ทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นเลย
จริงๆก็ถ้าผมเนี่ยเป็นคนที่แพรวๆทะเลถลาย
อ่า อ่า
เรื่อยๆใช่แบบ
เล่น
feel นะ
เล่นง่ายเลยไหม
อะไรนะ
เล่นง่ายเลยไหม
โอ้โหไม่ง่ายนะผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
อ่า อ๋อ
ห่างไกลตัวห่างไกลตัวครับ
ไม่ ไม่เอาจริงๆมันยากมากเพราะว่าพอเราแบบว่า รับรู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถามผู้กำกับอะไรเงี้ยคือ พอเขาบอกอะไรหลายอย่างมาแบบ input เราพังเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่ามีหลายๆอย่างที่แบบว่าเราไม่คิดว่า คนคนนี้จะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยใช่ต้องเรียนรู้จากเขาด้วยอะไรเงี้ยใช่
ครับ
เนี่ยนะคะ
จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็จะมีส่วนที่เหมือนหรือว่าส่วนที่ต่างครับผมส่วนที่ เหมือนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นความ เข้าถึงยาก
อ่า
ของตัวละครที่ตัวมอสเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนกล้ามาเข้าหาใช่ครับแต่ว่าจริงๆ story ที่เห็นใน pilot ก็จะเป็นคนเข้ามาหาเราแต่ว่าถูกเราผลักออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตอนนั้นก็อาจจะเหมือนแต่ว่าแล้วก็เรื่อง skill แบบ skill
skill ปาก
เออ
ฝีปากฝีปาก
ใช่ฝีปากอะไรฝีปากกล้าอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมส่วนที่ต่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความ ความ เด็ดขาดแล้วกันผมว่า
อืม
อ่ายังไง เราไม่เท่าเขาอย่างนี้
ใช่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเป็นคนที่เย็นชาแต่ว่าไม่ค่อยกล้าปฏิเสธใครไม่ค่อยกล้าทำให้คนอื่นเสียใจเสียความรู้สึกครับ
อืม
ใช่
แต่ในเรื่องเขาคือทำเลย
ใช่ผมรู้สึกว่ามอสมีความเย็นชามากๆครับผม
แล้วใครเสียใจ
ยัง
ยัง
ยังไม่บอกหรอกนะต้อง
ยังยัง ยังหมา
ยังไม่ ยังไม่บอกหรอกนะต้องไปรอดูครับ
ยัง ยังไม่เสียใจยังไม่เสียใจ
เออ
ถามนี่ดีกว่าตัวต้นเหตุที่ทำให้พวกเราสองคนมา
อ้าวยังไงสิ
คุยกัน
คือเราแอบรักเขาเรา
อุ๊ย
ก็เลยต้องไปบอกใ
อ่า
ห้สองคนนี้รักกันแล้วต้องทำทุกวิถีทางให้สองคนนี้รักกันให้ได้
อ่า แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะเรารักเขาแล้วทำไมสองคนนี้ต้องรักกัน
เพราะว่าคนเนี้ยคนนี้รักคนนี้
อ่
ชอบคนนี้ก็ชอบคนนี้
แอบรักเบาๆ
อืม
อ่า
ครับ
ผมก็ ไม่ยอม
อ่
อ่
เออ
า
า
แต่ว่าตัวละครค่อนข้างแตกต่างจากตัวผมเพราะว่าตัวละครเขาจะมีความติ๋ม
ใช่
ติ๋ม ติ๋มจัด
คือคุณจะบอกว่าคุณไม่ติ๋ม
เออไม่ติ๋ม
อ่า
เป็นคนที่ผมเป็นคนที่ติดขาดมีเป้าหมายมุทะลุ
อ่า
อืม
ครับ
อ่า
มุทะลุแปลว่าอะไรครับมุ
บุทะลุ
มุทะลุ
แปลว่าอะไรวะ
พุ่งอ่ะเป็นคนพุ่งชนเลยใช
เอาพุ่ง พุ่งชน
่
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
อ่าโอเคนี่เข้าใจแล้วคุณคินเหรอคุณคิน
อ่า
เมื่อกี้
ครับผมก็ เอาจริงผมก็จะเป็นคนที่ ชอบเขา
อ่า
แล้ว เราก็ไม่รู้ว่านี่ชอบเรา
อ่า
อืม
แล้วบางที มันก็จะแบบ คือบางทีเราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้จักทันคนหรืออะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ซึ่ง
ก็
บางทีมันทำอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยยังไงวะเฮ้ย
อ๋อ
เอ้า
มันยังไงกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าซึ่งเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุยกับเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ครับ
คือเราไม่รู้เลยเหรอว่าเขาแบบชอบหรืออะไรเราไม่มีเอ๊ะอะอะไรสักหน่อย
ผม
ไม่รู้
ผ้าขาวอะไรมั้งครับ
ไม่รู้ใช่ไม่งั้นก็คงไม่กล้าไป
ไม่รู้ผ้าขาวเหรอ
ผ้าขาว
ปรึกษาเรื่อง ผมกับ
อ่า
เทนครับใช่
อ่า
ส่วนเราก็ยอมคุยเพราะว่าเราก็อยากให้เพื่อนเราอ่ะตัดใจจากเราสักทีเพราะว่าเราไม่มี
อ่า อืม
ทางชอบเขาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เรามีใครในใจเหรอ
เราไม่มีใครในใจ
อ่า
โสดๆคนนี้มันสบาย
โอ้ย
เอ้าเป็นตัวละคร
เอาก็ตัวละคร
รู้สึกอะไรเมื่อกี้รู้สึกอะไร
เออ
ไม่รู้สึกว่าก็ดี
อ่า
ก็ลี
ไม่ก็ดี
ก็ลี
<laughs> ไม่มันก็เป็นอีกพล็อตที่น่าสนใจแล้วกันเพราะว่า
อ่า
เนี่ยสองคนเป็นคนบ้าเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่เป็น
อ่า
อืม
คนที่แบบว่าอยู่ใน red flag ทั้งคู่
อืม
ใช่แล้วมาเจอกันมันแบบมันยากมากๆนะแบบคือเราพยายามผลักคนอื่นออก
อ่า
แล้วพอเรามาเจอคนที่บ้าเหมือนกันเนี่ย
อ่า
มันจะทำยังไงมันเจอกันยังไงอะไรเงี้ยใช่มันจะจูนกันติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ก็ต้องรอดู
อ่านี่เขาเลสคู่เรายังไงคะกรีนไหมรูท
รูท ไม่มี
คืออะไรอ่ะ
<laughs>
รูทลาก
หรอ
อ่า
ไม่
วีนหรอ
ปล่อยมันไปเถอะ
เออ
แล้วรอบของเราจะสีอะไรกรีน
นี่จะสี
ถึงเลือกปลูกเข้มไปเลยอย่างนี้
สีทนได้
สี สีฟ้า
แพ้เสียงในหัว
อมขาว ผสมกับน้ำตาล
อ่า
กลายเป็นสีอะไรวะ
พูดไปเรื่อย
กลายเป็นสีกลายเป็น
<laughs> ก็น่าจะเป็นมีความ ค่อนข้างจะ สดใส
อ่า
เขียวๆครับผมเหมือน
อ่า
อ่า
ต้นไม้ประมาณนี้
อ่า ครับผม
กลับมาเป็นสีเขียวเนาะ
เอาจริงนะครับผมว่า
กลับมา <laughs> ขอดึงกลับมาดีกว่า
คินมีอะไรจะพูดคินมีอะไรจะพูด
ไปเขียวไงมันไปเขียวแต่บางทีก็ใบแดงอะครับ
อ่า
อ่า
โอ้ มันแดงเพราะอะไรคะ
อ่ะเหรอ
เพราะว่ามันผ่านเหลืองไปแล้วมันก็เลยแดง
คือเหมือน
เหมือนเพราะรถติด คืออะไรวะพี่อะไรวะพี่
อันนี้เอาสาระคือถ้า
<laughs> อะไรวะพี่
คือตัวผมอ่ะ ผมเหมือน มีแผนจริงๆมันก็ไม่ได้เขียวขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเราก็มีแผนการที่แบบว่า
อ่า
ต้องการให้เขามารักเรา
อ่า
อ่า
เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขามารักเราแต่ว่าเราต้องทำยังไงให้แบบเขาไม่รู้
เออ
อ่า
แล้วเราก็จะติ๋มเล่นเล่นแบบลายเงียบ
อ่า
เอาจริงๆผมว่าเอาไปนว่ามันหลากหลายอารมณ์แน่นอนสำหรับเรื่องนี้ครับผม
เออ
ผมว่ามันเป็นคนบ้า
ขอบคุณที่สรุปครับ
ในแบบฉากที่แตกต่างกันอันนี้ก็เหลี่ยมเป็นบ้า
อ่า
อ่า
เหลี่ยมเยอะ
อันนี้ซื่อเป็นบ้า
อ่า
เป็นบ้า
อันนี้ เย็นชาเป็นบ้า
อ่าแล้วคนนี้
อันนี้ล่ะ
อะไรน่ารักเป็นบ้ามั้ง
แพรวพราวเป็นบ้าเออ
เออ
เออ
เหรอ
เอาก็เห็นพี่พูดอยู่หลังไมค์พี่เอส
เหรอ
เออ
อะไร
เราเห็นเราชมเขาอยู่วันนั้น
คนนี้น่ารักเป็นบ้าเออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไร
กัดไมค์เขินจนต้องกัดไมค์
ไม่อะ
เขินเขินเป็นบ้า
เรื่องนี้ต้อนรับคินด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องแรกใน
เออ
ใช
GMMTV เป็นยังไง่บ้างครับ
ใช่
ก็น้องใหม่ครับ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมจริงๆดีใจ
เออ อ่า
ครับ
มากที่ได้เล่นกับ เอสพีเอสวิลเลียมแล้วก็บาร์โค้ด
ครับ
จริงคือตอนแรกอะผมยังไม่รู้ว่าผมได้เล่นนะ
ครับ
จนพี่เอสมาบอก
หรอ
แล้ว
อ่า
ใช่
อ๋อ
แล้วก็
จริงๆเออใช่เพราะว่าตอนนั้นเราแบบเราจะรู้ก่อนว่าแบบเราจะร่วมโปรเจกต์กับใครบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าดีใจมากที่เป็นคินเพราะว่า หลายคนไม่รู้คือช่วงที่เป็นนักกีฬาไปซีเกมปีนู้นเลยปี2019อ่ะเราเคยถ่ายนิตยสารคอลัมน์นักกีฬาด้วยกัน
โอ้ เคยถ่ายนิตยสารด้วยกันนะครับ ใช่
ของแอลครับตอนนั้นก็คือแบบเป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน
อืม
ใช่แล้วก็รู้จักกันอยู่แล้ว
5 ปีที่แล้วพี่เอส
โลก
ใช่นาน
5ปี
กลม
มาก
ที่แล้ว
เออโลกกลม
โลกกลมมากครับผม
กลม
มีการรับน้องอะไรไหมคะตอนที่ถ่ายไพลอต มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมครับ
โอ้ย ไม่มี
ไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่แบบไม่โม้หน่อย
ไม่ก็
เออ
ไม่เป็นไร
ผมก็โดนแกล้งเยอะมากอะจริงนะพี่โห
หรือ อ่า
ใครแกล้ง
แต่พูดออกไมค์ไม่ได้
ใครแกล้ง
ใครแกล้งใครแกล้ง
ไม่มีก็พูดให้มันดูมีอะไรเฉย
อ๋อมันดูมีอะไรไม่
มันจะ
พูดให้ใส่สีตีไข่แต่ว่าจริงๆมันไม่มีอะไร
<laughs> นี่ไง ซื้อเป็นบ้า
ทีมงานแกล้งทีมงานแกล้งใช่
อ่า อ่า ไม่มีหรอกวิลเลียมจะไปทำอะไรไม่มี
เนาะ ผมทำอะไรผมขึ้นมาพักปุ๊บนี่สองคนนี้เล่นเกมด้วยกันเนี่ย
อ่า
<laughs> ไม่มีเราแต่เราจะเป็นเราไปให้กำลังใจเขามากกว่า
อ่า
อ่า
ใช่
ให้กำลังใจใครหรอ
ให้พี่ๆทั้งคู่เลยครับ
อ๋อครับ
เออ
<laughs>
ฮอปกันเองนะฮอปกันเองนะแต่ละคู่นะ
ก็นั่นเป็นกองที่สนุก
อ่า
ใช่รอวันเปิดกล้องเลยวันนี้
ตุ้ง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 
เออ
กลอง
ช่างมันเอา
อันคนละกอง
อะไรนะถึงฝากที่เรียกนะ
เอาฝากได้เลยความตื่นเต้นความน่าขายเลยว่าซีรีส์เรามันจะแบบเลิศยังไง
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องแรกของBarcodeKin ใน GMMTV ด้วย แล้วก็ซีรีส์เรื่องที่ 2 ของพวกเรา WilliamEst นะครับผมก็ YouManiac เดี๋ยวจะรักซะให้บ้านะครับผมโปรเจกต์ของพวกเราปี 2026 นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะผมจะทำให้เต็มที่
ครับเต็มที่แน่นอนครับผม
<laughs> อะไรนะ
เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ
ดูถ้าแฟนๆได้ดูแล้วอาการมันจะเป็นยังไง
อาการมันจะแบบสโมอ่ะ
อ่า
พูดอะไร พูดอะไร
เดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวมันก็รู้
เออ โอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ปล่อยใจแล้วกินอะไรออกแล้ว
สโมเฉย
โอเค
อ่ะถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปก่อน
8 นาทีสุดท้ายต้องลงขอบคุณค่ะ ข้างล่างเลยค่ะ
ฝากกล้องนี้ด้วยนะ